ครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีน้องโทนคนเลี้ยงสูงครับโอ้เลี้ยงช้างเนาะ
สร้างสร้างสร้าง จุกระแมวมองประโอน
จะ โอนโอนก็โอนโอน
โอนรีบโอนนะครับมื้อนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โอนโอนโอน บัตรละหนึ่งร้อยบาทสำหรับวันนี้
หนึ่งร้อยบาทนะครับผมสำหรับวันนี้
คือสิบท่านหรอกว่าคลิปนี้เข็มเสียไปลงมืออื่น
เอามือนี้ว่าท่านกับมือเอื้อมือมือเฮ้อ
เอ้าจุกไปถุงได้ก็มีแต่เงินแตกสวดๆอยู่ในกระเป๋า
ปา ด
เงินเข้าเจ้าฝากมาให้ผู้นั้นผู้นี้
โอ้สุดยอดครับผมบ่มีฝากหัวสั่งครับผม
อืม บ่บ่หอดสร้าง
ขอบคุณครับ สุดยอดนะครับผมฮะอันนี้คือ โอ้ยูทูบเบอร์กำลังสิท้ายยกกำลังยกกล้องขึ้นสิท้ายวันนี้บ่ท่านแม่เอก
อืม
ไหวกว่ากันใช่เหรอเดี๋ยวนี้
โอ้ตาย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 เนี่ยโอ้ตายเนี่ยตายเนี่ยอีก อีกอีก อีกตายเนี่ยอีก โอ้ตายเนี่ย ตายเนี่ยอีกตายเนี่ยอีก
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่พยายามครับโอ้พระเอกเข็มแม่แม่พยายาม
ฮะ
แม่เพิ่นมาเล่นน้ำ นะครับ
แม่แม่มายังก็
แม่เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นมายาม
จำแม่ได้บ่นี่
เอาง่ายๆ
จำจำแม่ได้บ่เพิ่นว่า
เอาสักอย่างระหว่างยามกับเล่นนี่คืออะไร
มันก็ทำนองเดียวกันทั้งยามทั้งเล่นนั่นล่ะ
อืมยามนี่คือไซเบียด
บ่ยามมันคือมายามลูกยามเต้าต่างมาเล่นน้ำ
จำแม่บ่ได้เลย
อ๋อเพิ่นเอาลูกมา
จำแม่บ่ได้ได้ว่าซั่นแม่ละทวงอยู่น่ะเห็นว่าน่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆซะก่อน
เจ้าจำแม่บ่ได้ได้เจ้าน่ะ
บ่อันแม่เพิ่นเอาลูกมาใส่ไว้แล้วก็มายาม
อะไรแต่เจ้ารถเด้อเออลงก็ลงซ่องเจ้าเองดอกทั่วนั่นน่ะ ทั่วก็ทั่วลงซ่องเจ้าอันละ
เอาบ่เอาบ่ สวัสดีคุณแม่ครับมาเยี่ยมมายามมายามจันลอย
ยามอยู่คน
โอ้ยจะทายแม่แม่ล่ะอา
โอ้บ่ ฮะ
ยามสู่คน
จำได้บ่แม่ใดนี่ แม่ใดนี่
เดี๋ยวให้อันให้ทายแม่คักๆซะก่อนให้เบิ่งแม่ก่อน
อ่าจำแม่หนูอยู่แม่มาแต่สุโขทัยวันนี้แม่แล้วมาเที่ยวกับบ้าน
อีหยังคือซ่องเฝ้าแท้ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นหยังน่ะ
กำลังแต่งหน้าเลย
คือแต่งแต่เว้นเนี่ยคือแมวล่าบ่
แม่ล่ะเดี๋ยวคนห่าวเลย
แมวล่ากับเตยล่า
แม่
ซ้ำนี่ล่ะนะที่เฮาเนาะ
หน้าที่อยู่ซ้ำนี่แหละ
โอเคโอเคพ่อให้ก็อยู่บ้านซื่อๆ
ให้เขาอยู่อยู่
เอามือแรกก็จังเห็นแต่เต้นจานลอยมามือนี้มาหลายเต้นแท้ วันอาทิตย์ครับแต่งหน้าแล้วครับ บ่เอกครับพี่น้องนะครับ
สแต็กอีกแล้วครับ
โอ้ว่าสแต็กว่ามวน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวทุ่งสีรั่ว ทุ่งสีรั่ว
เอาไปเอามาว่าแต่ผมม่วนสแต็กไปสแต็กมาที่ซ้ำผมเลย
กินหลายๆสิได้มีแห้งครับรถไปสอนอท่องรอ ครับวันนี้น้องเอก เพชรบึงกุยนะครับ
คุณกินลงเนี่ยแหละ
อืม เบาเอกศรีภูธร อุดรธานี แต่ตอนนี้อยู่สุรินทร์ นะครับ
รัตนบุรี
ตอนนี้สุรินทร์นะครับมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านแพง นะครับเดี๋ยวเมื่อแรงก็จะเปิดทำการแสดงในรายการแมวล่า
แม่แหล่
แมวล่าแมวล่า
สระเอไหม
โอสระแอในรายการเอากับสระแออยู่แมวละแม่
อืมโอ้
อืม บ้านแพง เมื่อแรงจะเปิดทำการแสดง
เออ
ในรายการแมวล่า
อืมจะไปยืนหนามมาหมา
รับ เออ เฮ้ก็ไปไปยืนช่วงแล้วก็พอถึงช่วงเตยล่า
อืม
ก็ยืนเฮ็ดหนาซาวา
โอ้เซเว
<laughs> เอาหยอกเด้อพี่น้องหยอกกันครับ นะครับ กันพี่น้อง
ปกติผมเขาก็บอกแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย
แมนพี่ผู้ใดอยากด่าเอกก็ด่าได้เลยครับนะครับคอมเมนต์เข้ามาด่าโลด
ได้แล้วครับ
เต็มที่ครับนะครับช่องเข็มด่าได้เลยนะครับ
ครับ
ด่านี่แหละด่าเบาเอกเด้ออย่าด่าข่อยเด้อ อืม
เอาล่ะสำเนียงกับผมกระจิตกระใจกินของกินน้ำอยู่
มันเป็นแนวไหนคือว่ามีกระจิกกระแจเด่นเป็นแนวใด
ฮะ
นาลาม
เออมันลา
เป็นแนวใดบอกอ้ายดู
มันหนาลา
บอกอ้ายดูหลา บอกอ้ายนั่นหลา
มันหนาลา
บอกว่าได้ดอกเดี๋ยวเกือบร้อย
บอกอ้ายนั่นหลา มึงจะบอกหรือบ่บอก
โอ้ย
การใช้มาละไป
มาแล้วไปไลฟ์คลิปแล้วก็ไปจ้ะ
ไปใส่อ่ะ โอ้มาถ่ายคลิปซื้อกับเมื่อ
ถ่ายคลิปแล้วก็เมื่อ
ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายเตยล่าครับนะครับหน้าที่การใช้ เจ้าไม่ให้หยังเนี่ย เจ้าไม่ให้หยัง
ฮะ
เจ้าไม่ให้หยังกับน้องข่อย โอ้ยตายตาย นี่หยังอ่ะ นี่หยัง
ใครอยากให้ดูตัวเอง
ก็คือ ผู้จัดการพีทอยากดูห่ำพระเอก
เอา <laughs> อายอกันยอกันกับพี่น้องนะครับทีมงานศิลปินภูไทยนะครับเพิ่นแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่นี่นะครับ
ไปดูแฟนแฟนแฟม
ไหน
นี่จ้ะอันนี้เป็นแฟนแฟนพระเอกแฟมนี่นี่นี่ไงคนนี้ไงเนี่ยที่เขาที่แฟมอยู่ศิลปินภูไทยเพราะนี่อ่ะนี่
ไหน
ว้าย แกตกใจแฟนคลับมันนึกกระทัก
เป็นอย่างนะ
ทักว่าคนเลี้ยงสร้างตัวนี้
<laughs>
แต่ถ้าไว้แอนกูจะว่าเครียดอย่างเลยเป็นแอนเป็นสูสายไงสายอย่างถ้าว่า
เออ มาเป็นคน
คนเลี้ยงสร้างหันหน้ามาคืออีตอง ก็รอแต่
<laughs> โอ้ย พ่อกันอยู่กูพ่อตอนไปศิลปินผู้ไทยคือพ่อย่องแน่คือจะมาย่องแต่อยู่บ้านแต่หอมแก้มมันจะน้อหอมแก้มฉันโอ้ยลองพื้นแล้วแต่ก่อนจังจะหอม <laughs> โอ้ยอันนี้ก็ได้
มา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาดูมาดูหุ่นว่า ทางศิลปินภูไทยจะหุ่นแซ่บเหมือนทางสาวน้อยไหมเราต้องมาเช็ค
อ๋ออยู่แล้วโอ้ย อันนี้ไม่ได้เรียกดูหุ่นแล้ว เออ
อันนี้อันนี้น้องชายน้องชายครับอัน อันนี้แฟนเก่า
โอ้ย ทำไมคุณไม่เหมาะสมพี่เขาเลย
ฮะ
ทำไมคุณไม่เหมาะสมกับพี่เขาเลย
อ้าววันนี้พระเอกเขมจะไม่รับค่าตัว
<laughs> โอเคครับนะครับรบกวนพี่ๆเพื่อนน้องๆเพื่อนได้เพื่อนแต่งตัวครับ
มามาดูเบื้องหลัง
โอเคครับมาดูเบื้องหลัง วันนี้วันนี้ยังไม่ไม่มีอะไรเลยครับวันนี้ ปาด พระเอกใหญ่ การชัยวิไลศิลป์ครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้พี่การชัยเรานะครับจะเจอกับพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับเจอกันแป๊บเดียวทักทายถามข่าวกันแล้วก็กลับนะครับ บ่ได้เฟียดจะลิงกันเด้ถามข่าวซื่อๆนะครับบ่เคยกินเด้ครับอ้าว บ่เคยกินดิก๋วยเตี๋ยว บ่แซ่บ แซ่บหรือบ่แซ่บเนี่ย
ไม่หลายเขาไปซื้อกับพี่มาให้เจ้าโดยเฉพาะ
อีหยังก่อ อีหยังก่อ อีหยังก่อแม่
เราอยากกินกับปีพ่อข้าก็เลยไปซื้อกับปีมาให้เราโดยเฉพาะ
โอ้ ซื้อกะปิแม่เจ้าผู้เดียวเนี่ย เจ้าคือสิพิเศษแท้เจ้าคือสิ วี ไอ พี แท้ ฮะ
ปล่อยเป็นคนธรรมดาเนาะ
มันเป็นเนี่ย กองขยะชัดๆวะ บ่ เห็นบ่ โอ้ยเจ้าก็รับมุกข่อยแน่ข่อยสิถึงได้ละ นะครับเบิ่งอีกมุมหนึ่งของไอ้การใช้นะครับ เฮาบ่ค่อยจะได้เห็นไอ้การใช้แล้วกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ดูๆครับพี่น้อง
มากกินก๋วยเตี๋ยวกินได้หมดมือก็ได้
กินกับกะปิ
ทากะปิก่อน
เจ้าคือบ่ซื้อมากิน
ฮะ
เจ้าคือบ่ซื้อมาแต่อันกินเอง
ไปจะหัวเราเสมอเนาะ
เพิ่นบ่ได้มาเทื่อได้ล่ากะปินั่น
ไม่กินทั้งหมดเนาะ
อื
อืม
ม
แม่นหรอบ่
กินหาติล่ะโอ้ยกินแล้วจังตักกะปิสดลงน้ำก้นก็ได้ดอก อืม
ฮะ ซ้อมเพลงอยู่ห้อง ซ้อมเพลง ของผู้เดียว
ครับช่วงนี้ฮะ มันก็ได้คลิปเดียวนี่คลิปที่สองถ่ายไว้เรื่อยๆบ่เชื่อดอกยังเจ้าว่าต่ำก็แปด ทำเชิงเวทีกับแม่นทีมนางเอกหน่อยเฮาซ้อมอยู่นะครับ ซ้อม featuring กับ อ่าศิลปินผู้ไทยนะครับ ไม่ยังเดี๋ยวนี้
พันดัก
โอ้ย
ลงบ่ได้ซัก
<laughs>
ส่งไม่ซื้อมาบ่เคยซักเจอใจอย่างเดียว
โซโคเกินเจ้าว่ามีอีหลีเนาะ
โอ้ยกับกี้มา โอ้ยเป็นยังไง
<laughs>
หากับกี้
ไปซื้อเอาอยู่เซเว่น เดี๋ยวใส่ชุดนี่ตีขึ้นแมวล่ะ
ที่สูตรแล้วเนาะ
มีชุดละเตียโอ้โห
แต่มาสองตัว
เอาเตีย
สูตรหน้าอังเปา
โอ้มื้อนี้นะบ่ วันนี้น่ะเหรอ
เอาสูตรอังเปาไงสองตัว
อ๋อ
น้องเขาซื้อให้
อ๋ออ๋ออ๋อ จังไหนยังคือได้มาพี่ เสื้อไผอ่ะ เสื้อเจ้าของยังคือได้มาลักลอยเอาอยู่น้ำถ่ายรถผู้ใดมาเปิดถ่ายรถเข้าไปนี่ นี่
มีคนมาเปิดเด้
ตัวมาลักเสือเฮามันบ่
บ่ได้ก็เห็นบางนึงเสือดำๆมันมาเปิดอยู่
ฮะ
มันตัวลงรถเยอะเลย
บักได้ก็
บักเสือดำๆบัก ทรงขาวดำๆแหละ
ก็กูท่อนตัวฉัน
โอเคเอาโอ้แม่นอีกแล้ว ก็บ่แม่นผู้ใด
โอ้ โอ้ โอ
จักแล้วเห็นตัวลงถ่ายรถเจ้าอยู่เนาะ
้ ฮะ
หากบ่ได้แนมหน้า
ก็ได้มาเอาเสืออยู่พี่เอาเสือนี่ติไปใส่แมวล่ะ
นี่ผมมาเอาเสือรถครับ
รถใจ
นี่
เอานอนอยู่รถอันนอนอยู่รถเวทีนี่ติ
บ่รถผมได้ลงขี่มาที่เฮียนบ่ได้
ฮะ อยู่ใส่ก็
ขี่มาที่เฮียนบ่ได้
มีขั้นนี่นะ ที่สร้างท้ายเมื่อนั้นนะ โอ้โหดอยู่ อาจารย์นักดนตรีไปเห็นยังอยู่กลางทงผุนบัน อาจารย์
ไปยิงหนู
อาจารย์ เฮ็ดหยัง โอ้ โอ้ยอย่าสร้างเถอะ <laughs> ข่อยคือสิฮู้ว่าเจ้าเหี่ยวคันเจ้าบ่เว้าน่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ
แมวล่าจังหมวก
แมวล่ากะสิหกโมงครึ่งคือเก่า
เจ้า
แม่นแม่นเต้าเต้า
บ่แต่งหน้าบ่
บ่ล่ะเนาะ
เจ้าขึ้นคอนเสิร์ต
แต่งให้หยังรออยู่แล้ว <laughs>
คอ
ครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะนะครับขอบคุณความฮักความแพงจากทุกหม่องทุกบอนครับพี่น้องนะครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับมีมีแต่รวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เขมกมลชัยอีกนะเด้อพี่น้องนะครับติดตาม ศิลปินทุกๆคนนะครับที่อยู่ในค่ายลำเพลินโอ้บ่แม่นอันอยู่อันสังกัดลำเพลิน Official เนาะนะครับอ่าไทย YouTube เนาะช่อง YouTube สังกัดลำเพลิน Official นะครับฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทุกคนนั่นแหละนะครับเป็นกำลังใจเพราะได้ให้ศิลปินเฮานะครับมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคจบแล้วไว้อ่ะมีเขาฟ้าแล้วล่ะ
เมียน โอ้ย ออกมา มันสิหลุดออกจากกล้องนะ นั่นลงไปเก็บไผเลยพุ่น
เก็บดอกเก็บไว้เองรถ
คลิปไหลลงไปพุ่นไหม